ตอนสงครามเหนือเวหา
อืม อืม อืมจริงอยู่เนี่ย นี่นะ อืม นี่ มาเอา เอ้ย ยังอยู่อีก เอ้ยเอ้ยรำคาญชะมัดเลย อุตส่าห์ตั้งใจเรียนแท้ๆทำแบบนี้แย่ที่สุดเลยล่ะหนวกหู โอ้โอ้โอ้ โอ้ ฮะ นี่มันอะไรนะโดราเอมอน
เครื่องบินรบขนาดจิ๋วยังไงเล่า ปึ๊บ เอ้ย
โอ้โห ทำได้เหมือนของจริงชะมัดเลยเนอะเนี่ยยอด
ฉันอาจจะให้นายยืมลำหนึ่งนะ
แล้วจะขึ้นไปนั่งได้ยังไงกันล่ะลำนี้
ก็ขึ้นไปนั่งบนเครื่องเลยแล้วเดี๋ยวนายก็จะตัวเล็กลงไปเองอะ
เหรอ แล้วแล้วอึ๊บอึ๊บอ่าเล็กจริงๆด้วย แล้วทีนี้ขับยังไงอะ
ดูที่เท้าของนายสิคันเหยียบอันขวาเอาไว้เร่งเครื่องอันซ้ายเอาไว้หยุดนะส่วนคันโยกตรงกลางนี่น่ะถ้าดึงเข้าหาตัวจะเป็นการบินขึ้นโยกไปข้างหน้าจะเป็นการบินลง โยกซ้ายขวาก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไงเราเอาละลองดูนะ ลองบินดูดิ
เออ โอ้โหบินได้จริงๆด้วยเหรอเนี่ย ว้าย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 จะชนโต๊ะแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงทำไง
ฮ่าฮ่าฮ่านั่น เอาปัดโธดึงคันโยกเข้าหาตัวเร็วสิ
ชนแล้วชนแล้ว อย่างนี้เหรอ
อ่านั่นละนั่นละ
โอ้
แบบนั้นละแบบนั้น
ย พอชินละบังคับได้ง่ายเลยเนาะ
เฮ้ยอะไรนะ โอ้โหน้อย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 นี่มันกล้ากำแหงกับฟ้าจะเคลี้ยงเลย กลับมาก่อนดิ
เอาเครื่องบินของฉันคืนมานะแอนนา
ดึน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 
เอาคืนมา
เจ้าใจแอนเกเรอีกแล้วอะ
อยากได้ก็ตามมาเอาเองสิ
เออหยุดนะ
อะไรเนี่ยใครยิงใครยิงใครยิงเฮ้ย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 โอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยอย่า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 เฮ้ยโดดบึ้ม เฮ้ยเจ็บใจนัก
อุ้ยเมื่อกี้นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
หือ
โอ้ยท่าทางหนุกจังเลยเนาะ
ฮ่ายังมีอีกตั้งหลายลำนะเดี๋ยวจะให้ยืมมามา
อืม
โอ้ยเจ็บใจนักเดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่นอน
งั้นฉันเอาลำนี้นะ
ถ้างั้นฉันลำนี้ก็แล้วกันนะ
อืมอืมฮะอืมเอา
ของฉันลำนี้ก็แล้วกัน
จะเอ้ย
โดดเฉยนี่เลย
เออเออเอาอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอฟ สี่ไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวก่อนสินะของฉันนี่นะของฉันนะเอาคืนมา โอ้ย โอ้ย เหลือแค่ลำนี้ลำเดียวแล้วด้วยสิ เฮ้ยรอด้วยดิ ลำนี้มันบินช้า
เอาละอยู่ในเป้าหมายแล้วต้องขอเอาคืนมั่งละจะยิงให้ร่วงเลย แบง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 มาข้างหลัง
ฮะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แล้ว
น้อยเจ้าใจแอน ฮะ
โอ้ยนั่นน่ะหลบหลบหลบไปทางนี่พูดพูดเดี๋ยวดูไวกว่า
ไอ้อะไอ้อะไอ้อะ ฮะอ้าว เอ๊ะหายไปไหนแล้วล่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไง
เฮ้ยอาจารย์เฮ้ยไปอยู่ข้างหลังตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันไวกว่ากัน
โอ้ย
นี่
โอ้ย
เจิง
ไอ้แพ้ซะแล้วเรา เอ้ย โอ้ยพวกเราเสร็จมันหมดเลย
<laughs> สนุกเป็นบ้าเลย เฮ้ยหอคอยโตเกียวนี่นะ ไปนั่งเล่นสักหน่อยจะดีกว่า เฮ้ยวิวดีเป็นบ้าเลยนะอยากลองขึ้นมานั่งแบบนี้ตั้งนานแล้วนะเนี่ยนะลมเย็นดีอะไรแค่นี้ อยากจะหลับสักงีบจริงๆเลยนะเนี่ยนะอ้ายง่วงเฮ้ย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 เครื่องบินเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่น่ายลวกแล้วโอ้ยหล่นลงไปแล้วเออทำไงดีอะแล้วหนูจะลงยังไงเนี่ยมันตั้งสูงสูงอะสามร้อยกว่าเมตรเยอะ
จากที่เราพบเด็กชายติดอยู่บนยอดหอคอยโตเกียวขณะนี้ได้นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปรับแล้วนะครับ
โอ้